แบบนี้รถเดิมจอด
อ่า
150,000 บาท ได้ทั้งหมดเลย
150,000
แม็กยางช่วงล่างระบบเบรกพร้อมตัวเบรกมือสลิง
อ่า
แล้วก็คาร์บอนรอบคัน ก็คือรถเดิมจอดเป็นแบบนี้เลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปดูเจ้า Lumin นั้นเพื่อนนะสำหรับใครที่กำลังออกเจ้า Lumin อยู่ลองดูคันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งนะงบแค่150,000เพื่อนนี่เลย150,000ทั้งคันนะเพื่อนยังรอเลยสำหรับใครที่แบบเพิ่งออกป้ายแดงมาไม่รู้ว่าจะแต่งแนวไหนนี่ลองดูคันนี้เป็นรถของพี่เอ็มธนูทองนั้นเพื่อนนะเนี่ยพี่เขาก็มีไม่ว่าจะเป็น Lambo Huracan Evo Nissan R35 เราเคยรีวิวมาหมดแล้วแต่ว่าคลิปนี้เราจะพามาดูรถใหม่ของพี่เอ็มนะเป็นไง แต่งเต็มเลยเพื่อนนะคาร์บอนรอบคันนะเพื่อนนะล้อ CE 28เบรกหน้าหลังนะครับ แบบเนี้ยงบ150,000เท่านั้นเพื่อนนะคาร์บอนรอบคันเลยไม่รวมเบาะนะเนี่ยมีเบาะซิ่งคู่หนึ่งเนี่ย เป็นไง เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดผมพามาเจาะนั้นเพื่อนนะว่าเจ้า Lumin คันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยเดี๋ยวเราไปรับชม Lumin คันนี้กันเลยครับผมไป
สนับสนุนโดย ANP Performance รับ Modify เครื่องเกียร์รถยุโรปทุกรุ่น คัสตอมจูน บาย เล็บเอ็กจูนนิ่ง มาที่นี่จบในที่เดียว ทั้งแต่งและจูน
ไปครับทุกคนไปรับชมเจ้า Lumin ของพี่เอ็มธนูทองเลยครับผมพี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวคลิปนี้มาชมรถใหม่พี่เอ็มเนาะ
รถน่ารักรถน่ารัก
ครับผม เดี๋ยวพี่เอ็มแนะนำหน่อยคันนี้เป็น Lumin ตัวไหนครับพี่
เป็น Lumin ตัวเริ่มต้น ก็คือ Lumin จะมี
ครับ
2 ตัว จะมีตัวชาร์จบ้านกับชาร์จปั๊ม
ครับ
นะครับ ก็จะมีส่วนต่าง 50,000 ตัวนี้น่าอยู่ 490,000ถ้าเป็นตัวชาร์จไวหรือชาร์จปั๊มได้ก็อยู่
ครับผม
550,000
ถามนิดนึงทำไมถึงเลือกเป็นชาร์จบ้านนะพี่
จริงๆแล้วเราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมากกว่าอยู่ข้างนอก เราก็ต้องเลือกชาร์จบ้าน
ครับพี่
แต่ถ้าเราเป็นคนชอบเดินทางไม่ค่อยอยู่บ้านก็เลือกชาร์จปั๊มเลยไวกว่า
อ๋อก็คือต่างกันแค่นี้เลย
ใช่ครับนิดเดียวแล้วก็เป็นการชาร์จไฟด้วยถ้าตัวชาร์จปั๊มเนี่ยจะไวชาร์จบ้านก็จะช้า
อ๋อ ครับผม ครับผมแล้วคันนี้เขาวิ่งได้กี่โลนะพี่เอ็ม
ผมวิ่งได้ประมาณ230ไม่เกินเพราะว่าเราไม่ได้วิ่งให้แบตจนหมดอยู่แล้วรถไฟฟ้ามันไม่ควรวิ่งจนหมด
อือฮึ ครับ ใช่พี่
ใช่มันก็ต้องชาร์จตลอดสมมุติเราชาร์จเต็มวิ่งไป50โลผมก็กลับมาชาร์จให้เต็มเหมือนเดิมเพราะต้องเติมให้มันเต็มตลอด
อ๋อ ครับพี่
ใช่ครับเพราะอะไร
ส่วนใหญ่คนที่ซื้อ Lumin น่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้ชีวิตในเมืองถูกไหมพี่ใกล้ๆถูกไหมพี่
สำหรับคนที่ซื้อมีอยู่2แบบ
อ่า
ชอบไม่ได้สนใจอะไรเลยซื้อไปเฟอร์นิเจอร์อันดับ2 ก็คือ
ครับ ครับ
เปรียบเทียบการซื้อรถรุ่นนี้นะสมมุติถ้าเราต้องซื้ออีโก้คาร์พวกแจ๊สยาริสวีออสวนขับในเมืองต่อเดือนนะไม่ได้เดินทางไกลนะ
ครับ อ่า ครับผม ครับ
ค่าน้ำมันของการจ่ายของรถอีโก้คาร์เครื่องยนต์เนี่ยสามารถ ผ่อนรถคันนี้ได้เลยเหมือนได้รถฟรีคันหนึ่งเลย
อืมครับผม
อันนี้คือแค่ในเมืองนะแต่ถ้าเดินทางไกลผมก็ยังต้องใช้รถน้ำมันเหมือนเดิม
ครับ อาจจะไม่เหมาะเนาะพี่เนาะถ้าเอาลูมินเดินทางไกล
ไม่เหมาะไม่เหมาะ ใช่จริงๆถ้าซื้อรถรุ่นนี้มารับลูกไปส่งลูกหรือทำงานแบบในเมืองในกรุงเทพอย่างเงี้ยอันนี้ตอบโจทย์ประหยัด
ใช่ใช่ใช่ โอเคได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนิดนึงเพื่อนว่าอย่างคันนี้เจ้า Lumin มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างตอนนี้รู้สึกว่า ในกลุ่มบ้านเราก็นิยมเอามาแต่งกันค่อนข้างเยอะถูกไหมพี่เอ็ม
เยอะเยอะแล้วก็แต่งไม่ธรรมดาด้วย
ส่วนใหญ่หลายๆคนก็จะแต่งเกินราคารถถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ครับผมเดี๋ยวเรามาดูของแต่งนิดนึงว่าพี่เอ็มแต่งอะไรไปบ้างอย่างด้านหน้าทำอะไรบ้างอะพี่เอ็ม
อันนี้ก็จะเป็นฝากระโปรงตัวนี้เป็นงาน vacuum
ครับ
ระบบเดียวกับรถ2คันนู้นนะระบบเดียวกันเลยฝางานแว็กแล้วก็มีลิ้นหน้า
อืม ครับผม
ก็จะทำให้รถดูเปลี่ยนทรงเลยแล้วก็จะมีฝาชาร์จครับตัวนี้เป็นฝาชาร์จแล้วก็มาเป็นบันไดด้านข้างบันไดนี้ก็ต่อให้มันลงมาดูเตี้ยกว่าเดิมพอรถเราเซ็ตช่วงล่างแล้วรถรุ่นนี้โช้คยังไม่มีของแต่ง
ครับ ครับ ครับพี่
ก็ต้องเอาของเดิมมาทำ strut แล้วก็ใส่ล้อ
ครับผม
CE ใส่เบรก AP รุ่นนี้เดิมๆมีแค่ดิสหน้า
ครับผม ครับ
เรามาใส่เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วก็มีตัวดึงมือไฟฟ้า
ครับผม ครับ
แล้วก็มาเป็น diffuser หลังละ
ครับคันนี้ก็คือแต่งรอบคันเลยนะทุกคนนะอ่ะ
นี่ ใช่อันนี้คือค่อนข้างที่จะเต็มที่สุดแล้วตอนนี้แต่ในราคาที่มันจับต้องได้ด้วยนะ
ครับผม ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ด้านหน้านั้นเพื่อนว่ามีอะไรบ้างก็มีฝากระโปรงหน้าคาร์บอนถูกไหมพี่
ใช่ครับ
หนึ่งชิ้นอันนี้ถามนิดนึงพี่เอ็มปกติฝากระโปรงคาร์บอนของพี่เอ็มมีแค่ลายเดียวใช่ไหมพี่
จริงๆมีลาย2แล้วก็มีผ้า6มิลผ้า8มิลผ้า cubic เยอะมากแต่อันนี้คือ original
อ่ะ ครับผม อ๋อคือสามารถ อ๋อคือสามารถเลือกลายผ้าได้
ใช่เลือกลายผ้าได้อยู่ที่เราชอบเลยแต่อันนี้คือ
อ๋อโอเคแต่ว่า ครับ
20 กว่าปีแล้วนะก็จะเป็นลายนี้
อ่าครับ
basic
อ๋อคือจะไม่มีพวกฝาเจาะถูกไหมพี่เอ็ม
ไม่มีเพราะว่า
อ๋อก็คือจะเป็นฝาเรียบ
ใช่มันเป็นรถไฟฟ้ามันควรที่จะต้องไม่มีอะไรลงเครื่องยนต์เลย
อ๋อโอเคโอเคสำหรับใครที่สนใจเนาะชอบผ้าลายไหน
เลือกได้เลย
สามารถเลือกได้
ใช่ใช่ครับ
ฝาหน้าจบแล้วแล้วก็จะมีลิ้นคาร์บอนถูกไหมครับ
ใช่ครับลิงคาร์บอนก็ดูซิ่งซิ่งฮะ
ใส่ลิ้นคาร์บอนเอาง่ายๆคือแค่เติมแค่ลิ้นหน้ารถก็ดูเปลี่ยนมิติไปแล้วนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
อันนี้ถามนิดนึงพี่เอ็มอย่างสี lumin เขามีให้เลือกเยอะไหม
โหเยอะมากนะเขียวชมพูเทา
ครับ
สีน้ำตาลสีบอล5 6 สีนะครับแต่ที่เลือกสีนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันไม่มีรถไง
ครับ ไม่ต้องเสียเงิน อ่ะฮะ อ๋อ
อ๋อต้องเอาด่วนๆก็มีสีนี้เลย
ก็คือหายากนิดนึงถูกไหมพี่สีนี้
ใช่ใช่หายากตอนนี้ก็ต้องหาระดับหนึ่งเลยครับ
ครับ ครับแล้วก็แต่ละสีคือไม่ต้องเพิ่มเงินใช่ไหมพี่
ไม่ต้องเพิ่มครับปกติเลย
โอเคครับผมอ่ะสำหรับใครที่ลองดูแนวทางคันนี้นะเป็นรถสีเขียวถูกไหมพี่เนาะสีเขียว
ใช่ครับสีเขียวเขียวมิ้นเขียวมิ้น
แล้วก็ด้านข้างตรงอันนี้
ฝาชาร์จ
ฝาชาร์จก็คือจะเป็น
อันนี้เป็นงาน cover ครอบ
cover
ใช่เดี๋ยวโทษนะนี่ ครอบทับของเดิม
อ๋อก็คือครอบทับของเดิมได้เลยนะเพื่อนนะ
รุ่นนี้อะไรหายากคนกำลังกังวลว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเอาของเดิมไปทำจะทำกับเดิมได้ไหมก็เลยครอบเลยวันนึงเบื่อถอดออก
เอาเหรอพี่ อ่าครับ อืม
วันนึงเบื่อถอดออกได้เลย
ครับผมอ๋อ
ฝากระโปรงนี้ก็ถอดเปลี่ยนนะของเดิมเก็บกลับบ้านใช่ครับ
อ่าครับ อ๋อคือสำหรับใครที่แบบอยากจะกลับเดิมก็ทำได้เลยนะเพื่อนนะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคแล้วก็มีล้อนั่นเพื่อนนะเป็น CE 28นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้จำสเปคได้ไหมพี่
จำไม่ได้เลยอ่ะ
เป็น15เนาะ
15แน่นอน 15 ครับ
15โอเคน่าจะกว้าง7นะพี่เนาะ
ครับ15กว้าง 7
มาตรฐานใช่ใช่
ออฟเซ็ตไม่มั่นใจ
ใช่ไม่28ก็35นะเพื่อนนะน่าจะอยู่2สเปคนี้แล้วก็จะมียางนะพี่เนาะเป็น 205 50 15นะเพื่อนนะก็จะอ้วนๆถูกไหมพี่
ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับพอเธอเราใช้ยางบางรถต้องเตี้ยอีก
ประมาณนี้ ใช่พี่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดใส่ 205 รถมันก็จะดูไม่ค่อยเตี้ยมากเนาะพี่เนาะเพราะว่ายางเขาจะอ้วนนะเพื่อนนะ
ใช่ครับ อันนี้ก็นุ่มนะ
ใช่ใช่ก็เน้นนุ่มนะเพื่อนนะก็แล้วแต่ชอบใครชอบแบบเตี้ยๆก็จะเป็น 195 ถูกไหมพี่
ครับครับ
แล้วก็จะมีเปลี่ยนเบรกเพิ่มนะพี่เอ็มเนาะ
ใช่ครับ AP
เป็น AP นะเพื่อนนะอันนี้ถามนิดนึงพี่เอ็มใส่เบรกมาแล้ว feeling เป็นยังไงพี่เบรกดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่าเดิมแต่มันยังมีข้อเสียอยู่ว่าปั๊มเดิมติดรถให้มาเนี่ยมันสำหรับเบรกคู่หน้า
ครับ
พอเวลาใส่เบรกคู่หน้าเบรกคู่หลังก็ต้องไปเปลี่ยนแม่ปั๊มตัวในรถใหม่หนึ่งตัว
อ๋อโอเคโอเคประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูปั๊มหลังอีกนะเพื่อนนะ
ใช่ ใช่โหข้างหลังนี้แน่นเลยอะ
แล้วก็ อย่างตรงกระจกมองข้างอันนี้คือรอใส่
ล้อครอบ
คาร์บอนใช่ไหมพี่
ใช่เอาชิ้นงานเดิมไปทำแม่พิมพ์อยู่แล้วก็มือเปิดด้านข้าง
อ๋อ โอเคโอเคอ๋ออันนี้คือที่เปิดก็คือจะมี
รอทำแม่พิมพ์อยู่ เปิดเหมือน GTR เลยนะ
คาร์บอนด้วย
เปิดอย่างนี้เลยนะโหเท่เลย
อ๋อ โอเคโอเคสำหรับใครที่แบบอยากจะได้คาร์บอนนี่พี่เอ็มมีนั้นเพื่อนนะ
ใช่
แล้วก็สเกิร์ตข้างตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะทุกคนนี่
ใช่ครับต่อชายล่างลงมา
สเกิร์ตคาร์บอนอันนี้จะเป็นล้อด้านท้ายนั่นเพื่อนนั่น
ใช่ข้างหลังนี้สวยเนาะ
นี่เต็มๆเลยเพื่อนนะเบรก AP อันนี้คือเป็นปั๊มคู่หน้าถูกป่ะพี่
ใช่ครับ
อ๋อปั๊มคู่หน้าเลยแล้วก็เบรกมือไฟฟ้า
ใช่ครับอันนี้มันเป็นเบรกมือสลิง เอาเป็นสลิงแล้วก็ใช้ลูกสูบดันเอามีตัวดัน
อ๋อ โอเคโอเคพี่ประมาณนี้โอ้โหแน่นๆเลยนะเพื่อนนะกับเบรกด้านหลังนะ สุดยอดอ่ะ
หนุบหนับเลยอะ
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านท้ายอย่างด้านท้ายก็จะมีฝาถูกไหมพี่
อ่ะ ตัวนี้เป็นงานครอบ
อ๋องานครอบ
ใช่เราจะครอบ ก็คือถ้าของเดิมไปทำก็อย่างที่บอกว่ามันเสียของเดิมเราก็ครอบวันหนึ่งเราเบื่อเราถอดออกผิวเดิมก็ไม่เสีย
อ๋อ
แล้วก็มีแก๊ปหลังคาตัวนี้จำเป็นนะฮะ
อ๋อ อ่ะครับ
ขับรถรุ่นนี้ฝนตกไม่มีตัวปัดกระจกข้างหลัง
เอาเหรอ
ใช่อันนี้ช่วยได้
เอาเหรอ
อันนี้น้ำมันก็จะเปลี่ยนทิศทางไปอยู่ด้านข้างครับ
อ๋อ
แล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองด้านหลังดีขึ้นครับ
โอเค โอเคโอเคเนี่ยก็จะมีฝาหลังนะเพื่อเป็นเหมือน
ครับ
cover ถูกป่ะพี่ cover เนาะฝาท้ายหนึ่งแล้วก็จะมีแก๊ปหลังตรงนี้
cover ใช่ครับ แก๊ปหลังคาใช่ครับ
เป็นอีกหนึ่ง item ที่สำคัญถูกไหมพี่
สำคัญสำคัญครับ
สำคัญเพราะว่า Lumin ด้านท้ายคือไม่มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะทุกคนนะ
ไม่มีที่ปัด ใช่
โอเคแล้วก็จะมี diffuser ถูกไหมพี่
ใช่อันนี้โหดเลยข้างหลังอ่ะ
นี่ diffuser คาร์บอนนะครับนี่ก็คือจะเป็นทรงของ
แน่นๆเลย
PM เลยเนาะ
ใช่ครับ
ปั้นเองเลยจะเป็นทรงแบบนี้เลย
ใช่ครับ เอกลักษณ์ของเราจะด้านข้างจะมีปีกหมดเลยด้านหน้ามีปีกบันไดมีปีกด้านข้างมีปีก
คือจะเป็นปีกตรงนี้
ใช่ครับให้มันดูซิ่งขึ้น
โอเค ดูอลังการนิดนึงนะเพื่อนนะ
ใช้แต่ละค่ายจะทำมาไม่เหมือนกันเลยครับเป็นตัวของตัวเองทั้งหมดเลย
ครับผม ครับผมอยากทราบราคาพี่เอ็มว่าอย่างคันนี้พี่เอ็มแต่งไปประมาณเท่าไหร่
อย่างแบบนี้รถเดิมจอด 150,000 บาทได้ทั้งหมดเลยแม็กยางช่วงล่างระบบเบรกพร้อมตัวเบรกมือสลิงแล้วก็คาร์บอนรอบคันก็คือรถเดิมจอดเป็นแบบนี้เลย
150,000 หล่อๆแบบนี้เลย
วันเดียวจบด้วย
150,000แบบนี้เลย
ใช่ 150,000ไปออกรถมาแล้วก็ขับมาทำได้เลยก็จะสามารถเลือกผ้าคาร์บอนได้
ครับ ครับ ครับ
เลือกลายล้อได้มีหลายลายมากพวก TE อะไรก็เลือกได้หมดเลย
ครับ ครับ
ครับระบบเบรก
ก็ถือว่าไม่แพงนะพี่เนาะ 150,000นี้ได้ทั้งคัน
ใช่ ได้ทั้งคันเลยประหยัดประหยัดยุคนี้สำหรับใครที่กำลังคันนะ
ใช่ไหมพี่ใช่ ครับ
กำลังคันก็ได้เลย
สำหรับคนที่แบบเอ้ยไม่อยากได้พวกแบบ เบรกที่แบบแบรนด์ดังๆแพงๆถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างบางคนก็แต่งกันก็แบบทะลุรถเลยถูกไหมพี่
บางคนก็เบรกอย่างเดียวแอดเลก็ต้อง100,000
ใช่บางคนก็หน้าหลังแบบสุดๆอะไรอย่างนี้
110,000 นะ สมมุติข้างหน้า 110,000ล้อแท้50,000ไป160,000แล้วยังไม่รวมยางไม่รวมช่วงล่าง
อ่า อ่าใช่พี่ <laughs> ใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่อันนั้นอีกตลาดหนึ่ง
อ่าครับผม
ตลาดนั้นผมก็อยากไปเล่นเหมือนกันนะ
ครับ
เดี๋ยวรอก่อนเอานี้ตลาดนี้ก่อนเห็นแบบบางทีลูกค้าเห็นรถขึ้นมาคันหนึ่งหุยน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่าครับผม
เจอราคาที่แบบโห ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วผมอยากให้คนเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีรถที่น่ารักแต่งเต็มในราคาจับต้องได้คุณแค่ไปดาวน์รถมาแล้วก็มาแต่งที่เราคือจบป๊อปป๊อปน่ารักเลย
ใช่ใช่ใช่ อ่าครับ ครับ ผมถามนิดนึงได้ไหมผ่อนแพงไหมพี่
ตอนนี้มีโปรโมชั่น0%มีแต่ไม่ได้ส่วนลด
อ่าฮะ
0% ด้วยนะดาวประมาณไม่เกิน130,000 ผ่อนเดือนละ
อ๋อครับผม อ่า
5,000 หรือ 4,000 เนี่ยแหละ
น้อยมากเลย
ใช่น้อยน้อยน้อย
<laughs> ถูกมากเลย
เราขับรถอีโก้คาร์เติมน้ำมันวันละ100เดือนหนึ่ง 3,000 ก็เอาค่าน้ำมันของรถอีกเนี่ยไปบอกพ่อแม่นะสำหรับใครที่เป็นนักศึกษาอยากได้บอกเนี่ยแม่ดูคลิปนี้เขาบอกว่าไม่ต้องซื้อรถที่เป็นรถเครื่องยนต์แล้วเอาตังค่าที่เติมน้ำมันเนี่ยมาซื้อมาจ่ายผ่อนรถรุ่นนี้ได้เลย
อ่าครับผม อ่าครับ อ่า อ่าครับผม
ถ้าก็เราจะได้รถฟรี1คันให้แม่ไปเสียตังค์ดาวมา
อืม <laughs> ครับผมเอาจริงมันก็ผ่อนไม่แพงนะทุกคนนะเออ
จบเลย ถูกครับถูก
แล้วผมแอบเห็นรู้สึกว่าพี่เอ็มเปลี่ยนเบาะด้วยถูกไหมพี่ใช่ไหม
เบาะ ใช่คือเราเป็นธุรกิจเกี่ยวกับคาร์บอนแล้วเราก็ดันของที่เป็น
อ่าครับ
Made in Thailand อ่ะก็เลยใช้เบาะธนูทองเราจะใส่ในรถ GTR ด้วยใส่รถทุกรุ่นที่เป็นรถประกวดรถโชว์กระบะอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อครับ ครับมันอารมณ์เหมือนเบาะ bucket เลยนะทุกคนนะ
ใช่
<laughs> ใช่ป่ะพี่
มันก็นุ่มนะมันก็นั่งประคองดีแต่จริงๆมันจะมี
ใช่ไหม
Alcantara รองหมดเลยแต่ผมอ่ะไม่กลัวมันเลอะ
ครับ เดี๋ยวผมขอดูได้ไหมเปิดให้ผมดูหน่อย
ได้เลย นี่
นี่ทุกคนเรามาดูนี่นี่ เป็นคาร์บอนเลยอ่ะทุกคน
ตัวนี้เป็นลาย Tomcat ด้วยผมถึงบอกว่าลายผ้าเนี่ยเลือกได้ไปหามาเลยรูปในเน็ตก็ได้
ลาย Tomcat ครับผม ครับ
อยากได้ผ้าลายนี้สั่งผลิตได้เลยแต่ผมคิดว่าถ้ารถมันดำเกินไปมันจะไม่สวย Tomcat มันเข้ากับสีเขียว
อ่าครับ อืม
ก็เลยทำคอนเซปต์นี้ออกมา
ผม อันนี้ 150,000รวมเบาะไหมพี่
ไม่รวม
ไม่รวมเอาเบาะแยกนะทุกคนนะ
ใช่ ใช่เบาะก็ประมาณ50,000
โอเคโอเคสำหรับเอ้ยก็ตีไป200,000กลมๆนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่200,000นี่คือเต็มเอียดเลยนะ
200,000 รวมเบาะนะทุกคนนะโอเคโอ้ดูซิ่งขึ้นเลยอ่ะอันนี้จะเป็นภายในนั้นเพื่อนภายใน
ใช่ครับ
โอเคประมาณนี้อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตดู GTR กับ Lambo นิดนึงนะพี่เนาะ
ได้ครับได้ครับ
อัปเดตนิดนึงอย่าง GTR มีทำอะไรเพิ่มไหมอะพี่
ตอนนี้ยังไม่มีก็จะมีทำผ้าลายใหม่ขึ้นมาคราวที่แล้วเราเจอผ้าลาย2 GTR เนี่ย2024
ครับผม
ภายในและตัวในห้องโดยสารในห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นผ้า 12K
อ่ะครับพี่
เนี่ยเรามาดูกันผ้า 12K คือตัวนี้
อ่ะอ๋อนี้เขาเรียกว่าผ้า
12K คือสวย
12K อ่ะพี่
ใช่ครับ
อ๋อปกติไม่ค่อยได้ยินเลยนะพี่เนาะ
มันจะอยู่ในคอนโซลตัวรถ
อ๋อผมจำได้แล้ว
เดิมโรงงานมาจะเป็นผ้าลายนี้
มันจะเป็นด้านๆใช่ไหมพี่ตรงคอนโซล GTR
ใช่ใช่ใช่ ผมก็เปลี่ยนผ้าลายนี้เข้าไป
อ๋อเป็นแบบเงาด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือเรียกว่าผ้าลาย 12K นะทุกคนนะเออ
ใช่ครับรหัสผ้ามัน 12K
จะไม่ใช่ลายหนึ่งถูกไหมพี่
ใช่ลาย1จะเล็กลาย2จะใหญ่แล้วก็มีลาย4นะ
อ่า อ่า อ่า
มันจะพื้นฐานคือลาย1ลาย2ลาย4
ครับผม
ผ้า6มิลผ้า8มิล 12K Tomcat ผ้าขาว
ครับ รายละเอียดเยอะมากเลยนะ
เยอะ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 
<laughs> พวกคาร์บอนนะทุกคนนะก็คือคันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วก็คือเป็นคาร์บอนเต็มทั้งคันเลยถูกไหมพี่เนาะ
ครับ ใช่เดี๋ยวรอใส่เบรกทีเดียวสั่งมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อนี่คือรอเบรกแต่ว่าลิ้นหน้าพี่เอ็มยังไม่ใส่ถูกไหมพี่ตอนนี้เนาะ
ใช่ครับรอเบรก ใช่ยัง
ยังไม่ใส่ กระจกมองข้างอะไรก็คือรอของอยู่ตอนนี้ถูกไหมพี่พวกสเกิร์ตข้างอะไรตรงนี้ก็คือรอของเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวรถเป็นสีเงินนั้นเพื่อนนะในไทยก็ถือว่าค่อนข้างหายากนะกับ
น้อย
R35 ตัวล่าสุดนะเพื่อนนะ ประมาณนี้แล้วอย่างแลมโบอ่ะพี่เอ็ม
แลมโบไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยก็เหมือนเดิมไม่ค่อยได้ใช้งานด้วยครับตอนนี้
ครับ ครับแต่ว่ามีเปลี่ยนฝานะพี่เนาะ
ใช่ทำฝา
มีเปลี่ยนฝาคาร์บอน
ใช่ครับ
เพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมมาถ่ายตอนป้ายแดงพี่เอ็มก็ยังไม่ได้เปลี่ยนฝาถูกไหมพี่
ยังไม่มี ใช่ใช่แล้วก็จะมีตัวไอตัวกันแอร์แผงแอร์
ตัวกันพวกตะแกรงนะทุกคนนะเพราะว่าพวกรถซูเปอร์คาร์มันจะเป็นช่องเนาะพี่เนาะมันจะเป็นช่องแล้วเวลาขับด้วยความเร็วสูงอะหินมันจะดีดเข้าไปโดนพวกไอ้รังผึ้งอะไรถูกไหมพี่เอ็มเนาะ
หิน ความเร็วมันเยอะเนาะ ใช่แล้วก็พังเลย
ใช่ใช่
มันจะไม่พังมันจะก้อนมันจะบี้มันจะจนตัน
ใช่ใช่มันจะบี้มันจะแบบมันจะเสียทรงอะทุกคนนะแต่ว่าพอไปเปลี่ยนอะก็หลักแสนถูกไหมพี่เอ็ม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่อันนี้พี่เอ็มก็เลยเลือก DIY เลยเนาะ
เป็นไทเทเนียม
ไปเทนไทเทเนียมเลยสำหรับใครที่มีพวกรถซุปคาร์นะที่แบบเป็นช่องพวก intake ดูดอากาศเข้าไปเยอะแล้วเป็นพวกช่องรังผึ้งต่างๆอ่ะ
ต้องทำ
ก็สามารถมาทำได้นะทุกคนนะ เนี่ยทุกคนเพราะว่ารถพวกซูเปอร์คาร์ไอ้พวกตะแกรงรังผึ้งอ่ะมันเยอะมาก
ใช่แล้วรถคักมากเลยตอนนี้
เนี่ยลองดู ใช่
อุ้ยทำไมรถเลอะขนาดนี้เนี่ย
ครับ แล้วอย่างคันนี้มีจะแต่งอะไรอีกไหมพี่เอ็ม
น่าจะใส่ เบรกอีกทีหนึ่งเพราะตอนนั้นไม่ได้กดมา
อ๋อก็คือ อ๋อที่เราคุยกันใช่ไหมพี่ที่ผมถามว่าทำไมไม่เอาเซรามิกใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ผมก็รอมันหมด warranty อยู่เนี่ยนี่
ครับผม
คันนี้ประมาณ3ปีแล้ว
โอ้3 ปีแล้วเหรอ
ใกล้แล้ว2ปี2ปีปลายๆแล้ว
ครับ แต่คันนี้พี่เอ็มก็ไม่ค่อยได้ใช้ถูกไหมพี่
ใช่ไม่ได้ใช้เลย
เนาะไม่ค่อยได้ใช้
ใช่ครับ
จอดแต่ว่าพวกอะไรพวกของแต่งต่างๆพวก wing อะไรเงี้ยจะมีทำไหมพี่
น่าจะนะน่าจะมีนะขอให้มีความต้องการจริงๆเรารอความต้องการอะถ้าทุกคนต้องการเราพร้อมผลิตอยู่แล้วฮะ
ครับผม ครับ โอเคได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวพี่เอ็มฝากช่องทางการติดต่อหน่อยพี่
ก็ Facebook เอ็มธนูทองเบอร์โทรดีกว่าเนาะถ้า Facebook หายากเบอร์โทรศัพท์ก็ 086 374 0324 ปรึกษาได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องยานยนต์ทั้งหมดเลยสอบถามได้แล้วก็เข้ามาดูก่อนได้สำหรับรถ
ได้เลยพี่ ครับ ครับ
lumin เนี่ยใครอยู่นครปฐมหาศูนย์บริการไม่เจอมาลองขับรถเอ็มก่อนได้ใช่
ครับ ถามเพิ่มพี่เอ็มปกติร้านพี่เอ็มนี้ทำคาร์บอนรถอะไรบ้างนะพี่แนวไหนบ้าง
หลักๆจริงๆผมโตมาจากงานกระบะทำประมาณปีนี้ก็12ปีแล้วที่ทำงานคาร์บอนมานะแล้วก็เล่นตามกระแสสมมุติรถตัวไหนออกมาอย่าง
ครับ ครับ ครับ
lumin ออกก็ทำคาร์บอนก่อนเลยเป็นหลักใช่ครับแล้วก็รถตู้ All New Commuter SUV แล้วก็หลังๆก็มาเล่นรถส่วนตัวตัวนี้ขึ้นมาก็ทำเรื่อยๆ
ครับ ครับผม
ใช่
ก็คืออยากได้คาร์บอนไปใส่รถรุ่นอะไรก็ติดต่อสอบถามได้
ได้เลยได้เลยบางตัวก็ทำไว้ด้วยแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวด้วยครับแล้วก็
ครับ ตั้งแต่รถบ้านยันซูเปอร์คาร์เลยถูกไหมพี่โมไซค์ก็ทำ
ใช่ใช่ใช่ มอไซค์ทำด้วย
โมไซค์ก็ทำ
นาซิ่ง X Max Forza เอาง่ายๆที่มันเป็นกระแสตอนนี้ทางร้านน่าจะทำหมดใช่ครับ
ครับผมมีหมด โอเคได้เลยพี่เอ็มวันนี้ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับนี่นั้นเพื่อนคลิปนี้เราก็พามาอัปเดตเนาะก็จะมีทั้ง
ครับสวัสดีครับ
Lamborghini Huracan Evo นั้นเพื่อนนะแล้วก็จะมี นิสสัน R35 นั้นเพื่อนแล้วก็นี่ เป็นเจ้า Lumin นั้นเพื่อนนะสำหรับใครที่ขับ Lumin อยู่ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งได้งบแค่150,000นั้นเพื่อนนะก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะทุกคนนะสำหรับใครที่มีงบอยู่ก็อยากจะแต่งตามพี่เอ็มก็สามารถมาจัดได้นั้นเพื่อนนะเป็นชุดคาร์บอนรอบคันก็ได้หรือว่าอยากได้เบรกหน้าเบรกท้ายแบบนี้ก็สามารถติดต่อได้นั้นเพื่อนนะแค่150,000นั้นเพื่อนนะไม่รวมเบาะนะครับประมาณนี้ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปถ่ายรถอะไรสามารถกดติดตามกันมาได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger when I can't stop.